สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุขุสุขคนจ้าเข้าป่าอีกแล้ว พ้อเห็ด เห็ดมันปูพี่น้อง ดอกเดียวงามงาม ขาแหนนดีดีพี่น้อง เจออีกแล้วค่ะโอ้งาม งามงาม พ้ออีกแล้วจ้า เบิ่งอุ้ยดอกงามพี่น้อง งามขาแขนอุ่นตุ่นอยู่ กรอบกรอบพี่น้องกรึดกรึด เจออีกแล้วจ้า พ้ออีกแล้วจ้า พ้ออีกแล้วจ้าอยู่ใกล้ๆกัน หันมานี่ หันมานี่อีก พ้ออีกแล้วจ้า ปีนี้เป็นห่างๆเลย เห็ดอันนี้ยังก็เห็ดมันปู เป็นห่างๆบ่คือปีที่แล้วแม่พี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้า เห็ดมันปูหม่องเพิ่นเคยออกเป็นหมู่แบบ สิบยี่สิบดอกจั่งซี้เบิ่งเพิ่นออกดอกเดียว นี่ แต่เพิ่นดอกใหญ่ เห็นบ่ พ้ออีกแล้วจ้า โอ้ยเบิ่ง อร่างช้าง อร่างช้าง ขาใหญ่ แน่นติ้งเลยพี่น้องเห็ดอันนี้ ขาแน่นกรอบ โอ้ย <laughs> โยนใส่กระตาผิดโอ้ย อยู่หม้องเก่าพี่น้องเป็นหมู่กันอยู่นี่ล่ะเห็ด บ่ทันได้ไปไส ยังตัดหม้องเก่าอยู่ หันมานี่ เพิ่นตายแดดว่าหั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นเห็นฝนเพิ่นคืนมาอีกแล้ว มารอป่ารอโคก พอได้มีคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเป็นหมู่กันเนาะพี่น้อง เห็ดก็บ่ทันได้ออกหลายบ่ทันได้ออก ผลรอบสองเพิ่งจะมา ได้นิดๆน้อยๆก็ลงให้พี่น้องเบิ่ง ได้น้อยได้หลายก็เฮ็ดเนาะพี่น้อง พอได้ม่วนๆไปนำกัน ก็ตัดขาเพิ่นอยู่เดะย่างไปเรื่อยๆ ก็เห็นไปเรื่อยๆ แม่นบ่พี่น้อง แม่นเห็ดเผิ้งบ่ บ่แม่น แม่นบ่ บ่แม่นนะ หัวคือเห็ดเผิ้งดำเนาะ แต่บ่แม่นพี่น้อง เห็ดเผิ้งเหลือง ขอโทษเด้อ หลงว่าแม่นเห็ดเผิ้งเอออยู่นี่ล่ะ มันก็คือเนาะพี่น้องเบิ่งแหน่ บ่เป็นหยัง เบิ่งเห็ดดียายพี่น้อง มาหลายรอบบ่เห็น พูนอยู่พูนเห็นบ่เดียงๆนั่น เห็ดหลี่ยาย <laughs> เห็นบ่ ที่ยายบ่เห็นนี่เพิ่นบาน เก็บเก็บพี่น้องเห็นบ่ นั่นน่ะ เหลืองอร่าม อืม มาหลายรอบบ่เห็นนี่พี่น้องบ่ได้เพิ่นดีอยู่ภูไม้ อืม โอ้ ไปจกออกมาแล้วแล้วสามดอก แต่ปีแรกๆใหม่ๆเนาะพี่น้อง ยาย ยายบ่ตัดขาเห็ด ได้ประมาณ อู้หลายกว่านี้ ยายไปเก็บ ปีแรกบ่รู้จักป่าเห็ดหรอกพ่อใหญ่พามาเข้าป่า หนีความร้อนเข้าป่าว่าซั้นมาพ้อเห็ด ได้เทื่อละยี่สิบสามสิบโล บ่พากันตัดขาแม่พี่น้อง เอาไปบ้านจักหกกะหก <laughs> อาดเบิ่งพญาเห็ดพี่น้อง เขามาเห็ดเทอเลออยู่ เขามาเห็ดเทอเลออยู่เห็ดดิน เห็ดหน้าแหล่ แหล่ออกม่วงจักหน่อยนั่น เฒ่าแล้วล่ะแมงลงแล้วดอกขนาดนี้พี่น้อง พ้ออีกแล้ว กรอบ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  เบี้ยน้อยๆก็มี เอาไว้เห็น อันทึ่งทึ่งเดี๋ยวเจอยากันยุงกันนะ สีดเอาน้ำส้มสีด หืม หืม ทึ่งทึ่งอยู่ จักไปยุ่งจักไปหยังเดี๋ยว โตมาก็สีดไปเนาะพี่น้อง น้ำส้มสายชูนี่แหล้ว เสียงรถเจ้าป่า เพิ่นเลี้ยงหมูป่าเพิ่นเอาอาหารมาให้หมูป่าพ่อใหญ่พ่อเพิ่นซุมื้อซุมื้อ อืมพ้ออีกแล้ว นั่นนั่นนั่นได้หลายแล้วพี่น้องย่างต่อจ้า เบิ่งเห็ดถ่านพี่น้อง นี่เห็ดถ่านแต่ยายก็บ่กล้ากินคือเก่าล่ะพี่น้อง เพิ่นออกหลายๆเด้ ยายบ่ถ่ายเบิ่งออกจนเน่าแล้ว พ้ออีกแล้วพี่น้อง อันไหนบ่มาบ่ถึงนี่เพิ่นสิบานเลย เห็ดเหลือง ย่างบ่มาฮอดเพิ่น อยู่ใต้ร่มไม้พี่น้อง อยู่ใกล้ๆกัน ตัดขาก็ง่ายพี่น้อง เอาไปทำความสะอาดอยู่บ้านนี่ง่าย บ่ยาก พุ่นน่ะป๊าดงาม สวยๆ เอาเศษเอาหยังเพิ่นถิ่มในป่า ให้เพิ่นได้ออกให้เฮากินอีก เป็นเชื้อต่อไป อยู่หม้องเก่าพี่น้อง อันนี้หมู่ยาวคือหางบ่าว มาบ่ฮอดเพิ่นเพิ่นก็บานจั่งซี้ล่ะพี่น้องดีเนาะ นี่ เพิ่นว่าฝนสิตกอีกเด้มื้อนี้พี่น้อง สงสัยสิแม่นภาคบ่าย ช่วงบ่าย เป็นจุ่มกัน เห็ดเพิ่นออกหม่องนี้แสดงว่าเพิ่นมักดินหม่องนี้ เพิ่นมัก เพิ่นมักกินเห็ดเพิ่นเพิ่นขึ้นอยู่นี่ เฮาก็ได้ตัดอยู่นี่เพิ่นมักหม่องนี้นะพี่น้องเห็ดก็จั่งค่อยขึ้นพื้นที่หม่องดิน ถ้าเฮาย้ายหม่อง มันบ่แม่นหม่องเพิ่นเพิ่นก็ ก็สิออกยากจั่งซี้นะพี่น้องนี่หม่องเพิ่นเพิ่นมักนี่เฮาก็ตัดไว้นี่เลยจั่งซี้ความคิดของยายวะ ความคิดของเพิ่นความคิดของยายโอ้ยเว้าผิดอีกแล้ว <laughs> ได้หลายแล้วพี่น้องเห็นบ่ดอกงามบานพร้อมหมู่เดียวคือสิแม่นเห็ดถ่านน่ะพี่น้องแต่ว่ายายก็บ่กล้าคือเก่าพี่น้องนี่ เพิ่นออกจนเน่าเด้เห็นบ่ เห็ดถ่าน พ้อหลายหมู่โพดเพิงหยังล่ะพี่น้องนี่ เพิงอะไรเอ่ย เพิงหยังก็ช่างเฮาบ่กินบ่แม่นเพิงเด้เบิ่งพี่น้อง แม่นหยังนี่ปุ้งปุ้งโอ้ย <laughs> เห็ดถ่านเน่า อันนี้ก็แม่นเห็ดถ่านนี่พี่น้องเบิ่งนี่เพิ่นจนเน่า นี่ก็แม่นนี่ถ่านเน่า ป่าหม่องยายอยู่มีเห็ดหาดเห็ดถ่านเห็ด เห็ดกอแดงใหญ่เห็ดหน้าแหล่ หม่องหม่องหม่องโซนยายอยู่มีทุกเห็ดคือเมืองไทยแต่ว่ายายบ่กล้ากินพี่น้อง กินอยู่เห็ดหน้าแหล่เห็ดตะไคร้ นี่ถ่ายรูปให้พ่อใหญ่เบิ่งเนาะ <laughs> ปาดเบิ่งจกขึ้นมาบาดเดียว ปานว่านางงามมาโลด พ้ออีกแล้วจ้าเห็ดมันปู เห็ดถ่านหลายหลายเลยส่วนมากเพิ่น ยายสิบ่เห็นถึงว่าเห็นก็บ่เก็บนะเน่า ออกอยู่หม้องขอนไม้ ปาดโธ่เบิ่ง เอาได้บ่ ปื๊ด เบิ่งขาเพิ่นเห็ดตะไคร้พี่น้อง เอาได้ไหมคะ เอาได้อยู่พี่น้อง เอาได้เอาได้ เจอแล้วดอกหนึ่ง พี่น้องมีพี่น้องถามว่าเห็ดตะไคร้หอมคือบ้านเฮาบ่มันสู้เห็ดบ้านเฮาบ่ได้ดอกพี่น้องความหอม อันนี้สิแทบสิบ่มีกลิ่น งามอยู่พี่น้องเห็ด สวยอยู่ ใบตองปกอยู่พี่น้องยายก็ ใส่ตาเบิ่ง <laughs> มันเคยออกเนาะ กล้องบ่จับจน ว่าเป็นหยังคือเป็นปุงปุงพุ่นน่ะ จับเบิ่งบาดเดียวก็แม่นอีหลี เอา อืม อืมดอกเดียวก็ออกไปน้อยมาอยู่ผู้เดียวบ่ฮะ โอ้ย <laughs> ไม้ทับเพิ่นไว้ มองเดียวบ่หันล่ะพี่น้องหลายดอกอยู่เดะ มีพี่น้องว่าอั่น ยายยายพาไปเบิ่งอันอิหยังเกาะอิหยังน้อเนาะ ไม่ อัน ใน ในผักตั๊กแตน ในผักตั๊กแตนพี่น้องมื้อนั้นยายไปเบิ่งเป็นดอกแล้วกำลังเป็นหมากเพิ่นบ่ทันได้แก่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่ง ในผักตั๊กแตนแหมปลาผักตั๊กแตนน่ะ แซ่บพี่น้องกับผักกาดสนิม แซ่บจ้า แซ่บมันคือบักทั่ว เพิ่นตายแดดพี่น้องขาใหญ่เนาะ เพิ่นตายแดดบ่ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ยาย ยายอัน ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ <laughs> เว้าลิ้นพันกันไปแล้วบัดนี้ พี่น้องคนใดอยากได้เม็ดพันธุ์เดี๋ยวยายสิจัดใส่ถุงให้ จัดเตรียมไว้ให้ มีเม็ดผักกาดสนิมกับ ผักกาดสนิมนี่ในพันธุ์เพิ่นสิหลายอยู่แต่ว่า หญ้าหญ้าผักตั๊กแตนนี่มีอยู่จักสิน้อยสิหลายเพิ่นบ่ทันได้แก่แหมพี่น้องเดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่ง นั่นล่ะพี่น้อง ยายก็สิพาเมียบ้าน พ่อใหญ่มาหับแล้ว นั่นล่ะเม็ดพันธุ์เอ่อผักกาดสนิม กับอิหยังอีกเนี่ยบุยายก็เริ่มหลายชื่อโพด <laughs> ลงเอาไว้เด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้เม็ดพันธุ์อิหยังลงเอาไว้ลงชื่อพร้อม เม็ดพันธุ์หยังบอกยายยายสิจดจดจดเอาไว้ พี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ก็พอได้อยู่ ลาส่ำนี้เนาะจ้าบ๊ายบายพ้อกันคลิปใหม่พี่น้องขอบคุณค่ะ